สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเที่ยวบ้านสวนนะคะ เอามะพร้าวน้ำหอมมาฝากค่ะ มะพร้าวน้ำหอมมาฝากนะคะ เพื่อน ลูกดกด้วยค่ะ ตอนนี้ลูกดกดก หอมด้วยค่ะ หอมหวาน เพราะหน้าฝนจะใส่เกลือ เป็นปุ๋ย เกลือเม็ดค่ะ1 กรัมปีหนึ่ง จะใส่ครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ หอมหอมนะคะมะพร้าวน้ำหอม กำลังดกพอดีเลยค่ะ มีทั้งหมด 8 ต้นค่ะ กำลังออกลูกไล่เลี่ยกันเลยนะคะ มะพร้าว ขอฝากช่องน้องเกอร์หรรษาด้วยนะคะ วันนี้เอามะพร้าวน้ำหอมมาฝากนะคะ บ้านสวนค่ะ กดถูกใจกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ